เราก็เป็นพนักงานประจำไปทำงานพาร์ทไทม์ก็เป็นพนักงานเสริมเอาของมาขายในออฟฟิศอีก
เอาของมาขายในออฟฟิศด้วย
ครับเราทำมาทุกแขนงทุกอาชีพที่เราคิดว่าคือเราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาที่ว่าเราอะขยันขนาดนี้แล้วนะ
อ่าฮะ
เราแทบจะไม่ได้นอน
ครับ
เราแทบจะไม่ได้กิน
อืม
แต่เราก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
นั่น
เราเห็นพี่คนหนึ่ง เขาทำมาไม่กี่เดือนอยู่เขาทำมาแล้วเขาก็ขับรถเบนซ์
อือฮึ
เขาเราเอาเราไปกินข้าวร้านหนึ่งแพงรู้สึกเขาทำงานอะไรวะ
อืมอืม
เขาขยันกว่าเราเหรอเราขยันกว่าเขาเขาเก่งกว่าเราตรงไหนวะ
อืม
เราก็ไปโจทย์ว่าอ๋อแปลว่าอาชีพนี้เนี่ยน่าจะได้เงินเยอะ
ผมได้ข่าวมาครับทางคุณโอประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายอยู่ตัวหนึ่งมีรายได้เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ถ้ารวมๆก็น่าจะประมาณ30กว่าล้าน
30 กว่าล้านเอ้ยไม่ธรรมดา ผมยศจันทนเสวีครับนักธุรกิจที่มีรายได้เดือนละ1 ล้านบาทติดต่อกันมามากกว่า 5 ปีจากอุตสาหกรรมมหัศจรรย์ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายนั่นเองแล้ววันนี้ครับเป้าหมายของ Spotlight TV ของเราคืออยากจะให้ทุกๆคนได้เป็นผู้ชนะในธุรกิจเครือข่ายครับ Spotlight เราก็เลยส่องไปที่แขกพิเศษคนหนึ่งที่วันนี้จะมาเปิดเทคนิคให้ฟังครับว่าด้วยโทรศัพท์มือถือ1เครื่อง กับเงินติดบ้านอีก100 บาท เขาสามารถที่จะสร้างรายได้กว่า30 ล้านบาทจากธุรกิจเครือข่ายได้อย่างไรติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโอด้วยนะครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะได้มาคุยกับมนุษย์หลายล้าน
ครับ
<laughs> เป็นผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายท่านหนึ่ง
ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกัน
ชื่อจริงชื่อสุมิตรบุญชัยครับตอนนี้อายุ43ปีครับ
43 ปีแล้วอยู่ที่จังหวัดไหนฮะ
ปัจจุบันอยู่ที่พะเยาครับ
อยู่พะเยา
ครับ
ผมได้ข่าวมาครับได้ข้อมูลมาว่าทางคุณโอประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายอยู่ตัวหนึ่ง อยากจะทราบครับว่าธุรกิจเครือข่ายอันนั้นชื่ออะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับไหนครับ
ก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจบริษัทอินดีมอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ
อินดีมินเตอร์
อินดีมอินเตอร์
ครับมีรายได้เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ถ้ารวมๆก็น่าจะประมาณ30กว่าล้านนะครับ
30 กว่าล้านเอ้ยไม่ธรรมดานี่คือใช้ระยะเวลากี่ปีครับ10 ปี
ประมาณ5ปี
5 ปีประมาณ5
ครับ
ปี30 กว่าล้าน
ครับ
โอ้นี่ก็เฉลี่ยเกือบล้านต่อเดือนเลยนะครั้งนี้เป็นความสำเร็จที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเกี่ยวกับเครือข่ายหรือยัง
ครับ น่าจะถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นบริษัทที่สำเร็จที่สุดละ
อ่าฮะแสดงว่าก่อนหน้านี้เคยทำมาหลายที่ถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ย
ครับ ก็ประมาณ8ค่ายครับ
โอ้โห โอเคเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยๆมาคุยกัน
ครับ
ก่อนจะมาทำธุรกิจเครือข่ายฮะทางคุณโอทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรหรือว่าทำงานอะไรเป็นประจำนะ
จริงๆมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่จบมาเนี่ยเราก็เป็นพนักงานประจำ
อ๋อฮะ
ครับเป็นพนักงานบัญชีนั่นแหละครับ
ครับ
แล้วก็พอเป็นพนักงานบัญชีด้วยการทำบัญชีมาเยอะๆเนี่ยก็ เราก็ทำบัญชีให้กับบริษัทต่างๆเนาะ
อืม
เราก็จะเห็นยอดขาดทุนกำไรอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้เราคิดว่าเอ๊ะไอตัวเราเนี่ยทำไมเราถึงมีรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย เราเริ่มเป็นหนี้ก็แปลว่าเรามีกำไรขาดทุนสุทธิในแต่ละเดือน
อืม <laughs> อ๋อ
ทีนี้
โอเคโอเค
เราคิดแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันหมดภาวะแบบนี้ก็คือต้องหารายได้เพิ่ม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่รายได้ที่เรามีเนี่ยก็มีแต่งานประจำ
ตอนนั้นเป็นพนักงานอย่างเดียว
ดังนั้น ใช่ครับมีรายได้ที่เดียวเราก็เลยแบบว่าไปทำงานพาร์ทไทม์ข้างนอกบ้างตอนเย็นก็คือหลังจากเลิกงานก็เป็นพนักงานเสริมคือเลิกงานประมาณเก็บ5
ครับ อ๋อ
ทุ่มเที่ยงคืนตี 2ประมาณเก็บตี 1กว่าตี 2ถึงเข้าบ้าน
แล้วอีกวันหนึ่งก็
แล้วก็ตอนเช้าก็จะไปทำงานก็วนเวียนอย่างเงี้ยครับออกบ้านตั้งแต่6 โมงเช้าเข้าบ้านตี 2
อืม
แล้วยังไม่พอเนี่ยช่วงวันหยุดจริงๆอ่ะช่วงกลางวันที่เป็นวันหยุดเราก็ต้องเอาของไปขายอีก
อือฮึ
คือเราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา
เราต้องหารายได้แม้แต่วันหยุดก็ต้องไปหาเงินเพิ่ม
คือเนื่องจากเราเป็นหนี้อยู่แล้วครับหมายความว่าช่วงที่เราได้งานประจำปุ๊บเราก็จะเข้าวงจรคือจะต้องมีบัตรเครดิตผ่อนของ
ฮะ อ๋อ อ่าฮะ
เป็นหนี้เราเริ่มเป็นหนี้เยอะขึ้นเราก็เลยต้องหารายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำ
อือฮึ
เพื่อให้สภาพคล่องกับการใช้จ่ายของเราอะเข้ามาสู่ภาวะปกติ
โดยการใช้แรงงานตัวเองที่มากกว่าปกติ
ครับ เอาของมาขายในออฟฟิศอีก
เอาของมาขายในออฟฟิศด้วย
ครับ
ทำขนาดนี้แล้วมันเป็นไงบ้างกำไรขาดทุนดีไหมดีขึ้นไหม
สภาพคล่องเนี่ยเริ่มดีขึ้นมาหลังจากระยะเวลา6 เดือนผ่านไป
อืม
ก็เริ่มมีเงินเก็บละเป็น 2,000 3,000 4,000 5,000
ครับ ค่อยๆเก็บไป
เรารู้สึกเราตื่นเต้น
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มมีความทุกข์อีก
เอายังไงอะ
เพราะว่าเราอยากได้มือถือใหม่
อ๋อเงินการ์ดเงินก้อนที่มี
เราคิดว่าความสุขเราเรามีเงินแต่พอเราอยากได้โทรศัพท์ใหม่เราก็ไม่กล้าซื้อ
อ่า เอา
เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บเนี่ย
เงินที่มี
มันจะกลายเป็นความทุกข์ของเราอีก
เงินที่มีก็จะหมดอีกก็ไม่มีเงินก็ทุกข์อีก
ใช่ครับ เราก็เริ่มมีความคิดว่า รายได้ของเราเนี่ยมันไม่พอมันไม่เพียงพอกับความต้องการของเราที่เราต้องการ
อื
นี่ขนาดมือถือเครื่องเดียวนะ
มอืมอืม
เรายังซื้อมันไม่ได้เลย
อืม
ถ้าเกิดเป็นบ้านเป็นรถเราจะทำยังไงต่อ
เออถ้ามันก้อนใหญ่กว่านั้น
ทั้งที่ว่าเราอะขยันขนาดนี้แล้วนะ
อ่าฮะ
เราแทบจะไม่ได้นอน
ครับ
เราแทบจะไม่ได้กิน
อืม
แต่เราก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
นั่นคือจุดที่ทำให้เราได้คิด
พลิกเลยครับ
ครับแล้วตั้งแต่นาทีนั้นคือเริ่มมองหาธุรกิจเครือข่ายเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ครับยังครับ เรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอาชีพอะไร
อ่าฮะ
เราเริ่มคิดว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราสำเร็จได้เนี่ย มันไม่ใช่การเก็บออมละ
อ่ายัง
ความขยันก็ใช่ สรุปก็คือเราเริ่มรู้ว่ามันเกี่ยวกับอาชีพ
อืม
อาชีพมันยังไม่ตอบโจทย์เรา เราทำมาทุกแขนงทุกอาชีพที่เราคิดว่าเวลาที่เราจะนอนยังแทบจะไม่มีเนี่ยขยันอย่างเรายังไม่ประสบสำเร็จอีก
อืม
เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องหาอาชีพที่มันรองรับได้แต่
ครับ
เราห้ามออกงานประจำนะ
ตอนนี้เป็นโจทย์ละคืองานประจำต้องอยู่
ครับ ต้องอยู่ก่อนเพราะงั้นเราจะไม่มีกิน
อืม ฉะนั้นคือความมั่นคงของเรา
เราจะต้องเอาเวลาว่างที่เป็นงานพาร์ทไทม์เราไปหาอย่างอื่นต่อ
อือฮึ
ก็เริ่มเข้าสู่วงการประกันชีวิตเราเห็นพี่คนหนึ่ง เขาทำมาไม่กี่เดือนนะไม่รู้แหละครับอยู่ๆเขาทำมาแล้วเขาก็ขับรถเบนซ์
อือฮึ
เขาเราเอาเราไปกินข้าวร้านแพงๆรู้สึกเขาทำงานอะไรวะ
อืมอืม
เขาขยันกว่าเราเหรอเราขยันกว่าเขาเขาเก่งกว่าเราตรงไหนวะ
อืม
เราก็ไปโจทย์ว่าอ๋อแปลว่าอาชีพนี้เนี่ยน่าจะได้เงินเยอะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าผมเองก็ไม่ได้สนใจว่าอาชีพนั้นจะเป็นอาชีพอะไร
ครับ
แต่ขอให้มันถูกต้องตามกฎหมายเป็นอันดับต้นๆก่อน
คือตอนเนี้ย เหมือนกับเรามองเห็นแสงแห่งธรรม
ใช่ครับ
ว่าโอเคมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความสามารถ
ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมากหรอกมันเกี่ยวกับว่าเราทุ่มเทเวลากับแรงของเราให้กับงานที่มันตอบโจทย์เราได้ไหม
เราก็เริ่มเข้าไปศึกษาครับไปอบรมนู่นนี่เราเริ่มมองเห็นสิ่งที่มันเราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีงานประเภทแบบนี้ด้วยเหรอ
ครับ อือฮึ
แค่คุยแค่นี้นะได้เงิน
อืมอืม
นี่เราก็เริ่มเข้าไปทำครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกกันเนาะทำประกันก็ยากหน่อยโดนปฏิเสธทุกรายแต่เราก็ใช้ความจริงใจนั่นแหละเข้าไป
อ่า
ปรากฏว่าช่วงระยะเวลาประมาณสักผ่านไปสักเดือน2เดือนเราเริ่มมีคนน่าจะสงสารเราเนาะเขาก็เข้ามาซื้อเรา
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกเราดีใจ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มขายได้บ้างไม่ได้บ้างไป ทีนี้พอเริ่มขายได้เนี่ยมันก็ด้วยความทะเยอทะยานว่าผมอยากมีรายได้เป็นล้านอ่ะพี่ต้องทำยังไงบ้าง
อืม
เขาก็เริ่มเล่าโครงสร้างเขาให้เราฟังหมดเลย
ไอ้ขายทีละเคสสองเคสด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่รวยหรอก
เรารู้ ใช่ครับ มันต้องเป็นผู้บริหารด้วย
อ่า
มันก็กลายเป็นว่าพอเขาเล่ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราทำไปแล้วเราหยุดไม่ได้อะ
ครับ
คำว่าหยุดไม่ได้คือเราต้องบริการลูกค้าคนหนึ่งคนนะ20 ปี30 ปีไปอย่างเงี้ย เราเลิกไม่ได้
คือในมุมมองของเราเนี่ย
มันมีความรู้สึกผิดนะถ้าเกิดเราจะเลิกอ่ะ
อ่า ครับ
เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเรา
อืม
เราจะต้องไปที่ไหนต่อ
อ่ะกลับมาวนหาต่ออีกแล้วจะเป็นงานอะไร
แล้ววันหนึ่งมันก็มีใบปลิวติดตู้โทรศัพท์
ครับ
เมื่อก่อนนะครับยุค 90เนาะ
อ่า ครับ
เราไปโทรศัพท์เราก็เห็นเลยเขาบอกว่ารายได้วันละ 4,000 เฮ้ย รายได้นี่มันเยอะกว่างานประกันอีกมันคืออะไร เราก็เลยไปฟัง
อ่าฮะ
นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของงานเครือข่ายแรก
อ๋อคือ มันเริ่มต้นจากการแสวงหาเดี๋ยวเมื่อกี้คุณโอบอกว่าทำมากี่ค่ายนะ
8ค่าย
ประมาณ8ค่ายแสดงว่าในทั้ง8ค่ายเนี่ยมันตอบโจทย์เราไม่ได้เหรอหรือเกิดอะไรขึ้น
แต่ละบริษัทที่เราเข้าไปไม่ใช่บอกเราไม่เลือก
อืมอืม
เราก็เลือกแล้วล่ะ
ฮะ
ว่าบริษัทเนี่ยบริษัท1 2 3เราก็บริษัทเนี่ยน่าจะดี
อือฮึ
ซึ่งมันก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
วันที่เราเข้าไปในบริษัทเครือข่ายเนี่ย เราเข้าไปในปีที่ 1มันคือการเริ่มของบริษัทด้วยเริ่มของเรา
ครับ
ทีนี้พอเราเริ่มไปปุ๊บเนี่ยจำนวนสมาชิกก็เริ่มเข้ามาเยอะขึ้น
ครับ
เยอะขึ้น ทีนี้มันก็เป็นเรื่องราวของหลังบ้านละหลังบ้านบริษัทก็หมายว่าเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์เพียงพอทุนเขาอาจจะไม่เยอะพอ
อืม อ๋อ เรื่องของการบริหารงาน
บริหารงานของเขานะ
อ่า
สินค้าเขาอาจจะดีลกับโรงงานไม่ทันเงินเขาหมุนไม่ทัน
สายป่านอาจจะไม่ยาวพออะไรก็ว่าไป
ตอนที่มันมีคน 1,000 คนเขาส่งสินค้าเราทันอยู่ แต่วันนี้เขาไม่รู้นะวันพรุ่งนี้พันเนี่ยอาจจะพุ่งมาเป็นหมื่นก็ได้
อืม
ซึ่งงานระบบเครือข่ายเนี่ยมันไม่ได้เหมือนงานขายปลีกทั่วไปที่ค่อยๆขยาย
ครับ ครับ
คือถ้าเกิดเขาเจอผู้นำที่มาปุ๊บเนี่ยบริษัทขยายได้วันเดียวเนี่ยสามารถขนคนมาได้เป็นหมื่นเลย
อืม
มันก็กลายให้ระบบหลังบ้านเขารวนไปหมดเลย
อืม
พอมันรวนเสร็จปุ๊บมันก็มีผลกระทบกับเราละ สินค้าไม่ถึงสมาชิกเรา
เจอเริ่มเจอปัญหา
สมาชิกก็จะเริ่มเด้งขึ้นมาหาเราเป็นท่อนๆ สุดท้ายบริษัทเองก็อยู่ไม่ได้ก็
เข้าสู่บริษัทที่สองที่สามที่สี่คล้ายๆกันไหมเรื่องราว
จริงๆเนี่ยคล้ายๆกันแต่มีจุดหนึ่งที่เป็นจุดพลิกอีกจุดหนึ่ง
ฮะ
เราจะไม่เอาขายเครือข่ายละ
อืมอืมอืม
เราเลิกทำไป9 ปี
เกิดอะไรขึ้นมันโดนอะไรเจ็บขนาดนั้น
มันเจ็บปวด
ฮะ
<laughs> คือหมายความว่าพอช่วงที่เรามีความหวังกับมันเยอะๆเราทุ่มเทกับมันเยอะเนี่ย
ครับ
สุดท้ายชีวิตเราเปลี่ยนเพราะว่าในวันที่เราทำอาชีพเครือข่ายเต็มตัวโดยที่เราไม่ได้ทำงานประจำเราลาออกงานประจำละ
ฮะ
เราทุ่มเทกับมัน
ครับ
จนถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราใกล้สำเร็จละ
อีกคืบเดียวนะอืม
อีกกึ๊บเดียวเราจะสำเร็จละบริษัทนั้นขาดทุน
อืม
แล้วก็ปิดตัวลง
อืม นี่ทำลายความฝันเราเลยทำลายเงินที่เราตั้งใจว่าทิ้งงานประจำมาทำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้พอมันถึงจุดนั้นเนี่ยมันกลายว่าเราถึงจุดต่ำที่สุดของชีวิตคือ เราต้องกลับไปทำงานพนักงานเหมือนเดิมหมายความว่าแล้วก็ทำที่เดิมด้วยนะ
อืม อืม
เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้จะไปหางานที่ไหนทำละเราก็เข้าไปหาหัวหน้าเดิมว่าผมอะ
ครับ ขอกลับมาทำเถอะ
ตกงาน เราออกมา5 ปีละ
อืม
แล้วเราก็กลับเข้าไปทำเหมือนเดิม แล้วตำแหน่งที่เราทำเนี่ยกลายเป็นตำแหน่งลูกน้อง
อืม
แต่เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นตำแหน่งหัวหน้า
ครับ
ก็ต้องยอม
พอแล้วตอนนั้นเดือดร้อนมาก
เพราะเราไม่มีกินละ
เดือด
รู้สึกว่าเราไปตั้งหลักได้3 เดือน เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ละมันมีอาชีพอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ทำ
ครับ
ก็เป็นอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัว
เป็นเจ้าของละ
เจ้าของร้านครับ
ครับ
เราก็เลย ออกจากเชียงใหม่ตอนนั้นผมเป็นคนเชียงใหม่นะ
อ่าฮะ
ก็ออกจากบ้านเกิดมาอยู่ที่พะเยา
อืม
มาเปิดร้านถ่ายเอกสารเล็กๆมาเปิดร้านขายน้ำ
เป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านขายน้ำ
ร้าน ร้านชำร้านถ่ายเอกสารอ่า
ครับร้านทำเอกสารนี่แหละ
ครับ
ก็ทำมาช่วงแรกๆก็ดีครับพอทำไป ลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้น
อืม
เยอะขึ้นเยอะขึ้นตอนนั้นเราเช่าร้านเขาอยู่
ครับ
เรารู้สึกเราดีใจมากที่เงินหมุนเวียนในมือเราเยอะขึ้น
อืม
สภาพคล่องเราดี แต่ว่ามันก็ต้องแลกกับเวลานะเพราะเราก็นอนตี 2ทุกวันเหมือนกัน
คือรับงานเอกสารมาเป็นปึ้งปึ้งตั้งๆอย่างเงี้ย
ครับ งานเยอะมาก
ต้องถ่ายต้องเย็บเล่มโน่นนั่นนี่ถูกไหม
ครับ งานเยอะลูกค้าเยอะรับงานไม่ทัน
ครับ
กิจการก็ขยายโตขึ้น จากการเช่าก็กลายเป็นการซื้อเราก็ซื้อตึกของเราเพราะเราจะได้ปรับปรุงร้านใช่ไหมครับ
ซื้อเงินสด
ซื้อเงินผ่อนครับ
ครับ
ซื้อเงินผ่อนกับแบงค์ครับ
อ่ะต่อครับ
ทำสัญญาแบงค์ไว้30 ปีเพราะจริงๆที่บ้านผมเนี่ยผมผ่อนบ้านผมตอนนั้นผมเช่าเดือนละ1,000
อ่า
กว่าบาท
ฮะ
แต่พอผมทำเรื่องกับแบงค์ผมต้องผ่อนแบงค์เดือนละ10,000
อืม
พอเรามีกิจการเราก็ผ่อนกับแบงค์ละ เราก็ซื้อรถยนต์อีกคันหนึ่งเพราะกิจการเราเริ่มดีขึ้น
อ่ะ อ่ะทั้งบ้านทั้งรถมาพร้อมเลยครับนี่
เราทำธุรกิจนี้ประมาณ9ปีครับ
ครับช่วงนั้นไม่แตะต้องเครือข่ายเลย
ตอนนั้นเนี่ย9ปีไม่แตะเลย
ไม่เอาเลยคือทุ่มเทกับร้านของเราอย่างเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าร้านเนี้ยทำให้เรามีบ้านมีรถ
ใช่ครับ ใช่ครับมีบ้านมีรถละ
ครับ ถึงจะเป็นหนี้ก็เถอะมันตอบโจทย์หรือยังสุดท้าย
ตอนแรกมันไปได้ดีมันดีใจนะมีบ้านมีรถทุกคนก็ดีใจ
อืม ครับ
happy แต่พอเราทำไปสักพักหนึ่ง ด้วยการที่เราทำบัญชีเป็นประจำอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่าทำไมสต็อกร้านเราหายไป แล้วเงินเราก็ไม่เหลือ
อืม
เวลาเราก็ไม่พออีกนะเราหลับนอนบางคืนก็ตีสอง บางช่วงที่งานเยอะๆเราก็โต้รุ่งเลย
อืม
ปรากฏว่าเรามานั่งคำนวณว่าค่าใช้จ่ายตายตัวของเรามีเดือนละ 20,000
ครับ
แปลว่าเรามีค่าใช้จ่ายบ้าน 11,000 รถ 11,000 ยังไม่รวมค่ากิน
ครับ
คำนวณแล้วเราจะต้องมียอดกำไรไม่ใช่ยอดขายนะต่อวันให้ได้วันละ1,000
อืม
ซึ่งมันต้องขายของให้ได้วันละ 10,000
กำไร10%
10% ครับ
คือต้องขายของทั้งร้านน้ำทั้งถ่ายเอกสารให้ได้วันละหมื่น
ทุกอย่าง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ายอดขายแต่ละวันเนี่ยบางวันก็ 1,000 2,000
ครับ
ซึ่งพอคำนวณแบบนี้เรารู้ตัวแล้วว่าถ้าอยู่อย่างนี้ต่อไปอ่ะ
ปลายทางแย่แน่ๆปลายทางแย่แน่ๆละ
บ้านและรถเราอ่ะไปแน่ ครับ
อืม
และนี่ก็คือสาเหตุที่ต้องกลับเข้ามาคือการกลับเข้ามาเนี่ยถามว่าเราชอบธุรกิจเครือข่ายไหมเราไม่อยากจะแตะมันอีกเลย
มันเจ็บอะเนาะ
มันเจ็บ
มันเจ็บปวด
แล้วมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไม่ได้แต่เราไม่มีทางเลือก
คือรู้แหละว่าถ้าสำเร็จ มันจะพลิกชีวิตเลยแต่ไม่ไว้วางใจกับบริษัทนั้นๆอีกแล้ว
ใช่ครับ คือไม่รู้ว่ามันจะมีบริษัทดีๆอีกไหม
เออคือถ้าเกิดเราทำไปกำลังจะสำเร็จแล้วมันปิดอีกล่ะ
ใช่ครับ
เราจะเป็นยังไง
นั่นแหละคือประเด็นของมัน
ในธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีม ทำไมถึงเลือกเป็นอินดีมล่ะครับคราวนี้
ช่วงจังหวะที่เข้ามาเนี่ยเราก็กลัวใจหนึ่งเรากลัวมากเลยว่าเราจะเจอเหมือนเดิมหรือเปล่าวะ
ฮะ ครับ
แล้วคราวเนี้ยต้นทุนทรัพยากรคนเราอ่ะก็หมดละ
พอเราใช้ไปกับบริษัทก่อนหน้านี้
เพราะเราใช้กับบริษัทเก่าหมดแล้วคือเขาเองก็ถ้าเกิดเราไปหาเขาบ้านเขาก็รู้เลยว่าเราไปเพราะอะไรโทรไปหาเขาก็รู้เลย
<laughs> อ่าอ่าอ่า คนเครือข่ายโดนเหมือนกันหมดนะ
โดนเหมือนกันหมดอย่าคิดว่าเราทำเครือข่ายมาคนเยอะ
ครับ อ่า
คนเยอะนี่คือคนเกลียดเราหมดเลย
<laughs>
ก็เป็นสาเหตุตรงที่ว่าพอเราเข้ามาทำอินดีมปุ๊บเนี่ยเอาไว้ก่อน
อืม
สมัครไว้ก่อน ทำแน่นอน แต่การตลาดเราจะทำยังไงดี
อือฮึ
ช่วงนั้นเป็นช่วงจังหวะที่สถานการณ์ครอบครัวเลวร้ายมากที่สุด เพราะว่าเงินในบัญชีเราเหลือไม่ถึง100ละ
อืม
บ้านกับรถเราน่าจะโดนยึดแน่นอนอ่ะอีก 2-3 เดือนโทรไปหาคนจะไปหาคนที่เคยทำร่วมกันเขาก็คงไม่ทำแน่นอนคิดภาพไม่ออก ตัดสินใจว่าเดี๋ยวตลาดอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะไม่เคยทำเลยไม่เคยเลย
ครับ
ก็คือการไลฟ์สด
ไลฟ์สดใน Facebook
Facebook
อืม
เราก็เริ่มไลฟ์มาเรื่อยๆครับทั้งเราก็ไม่เคยนะอุปกรณ์เราก็ไม่มี
Facebook ก็ใหม่กับเราเราก็ใหม่กับมัน
จำได้ว่าเพื่อนใน Facebook มี105คนครับ
โอ้โหเยี่ยมมาก
เพราะว่าเราเองไม่เคยเล่น Facebook คือเรามี Facebook นะ
<laughs> อ่าฮะ
เราเล่นเป็นแต่เราเป็นเนื่องจากว่าเวลาที่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับเราต้องทำงานจนถึงตี 2 ตี 3เราไม่มีเวลามานั่งอ่านเรื่องชาวบ้าน และไม่มีเวลามาโพสต์เลย เราไม่มีเวลาเรามีเพื่อนอยู่105คน
นี่นะจังหวะนี้เลยนะครับผู้ชมทุกท่านครับนี่คือจังหวะเทคนิคเลยนะฮะเทคนิคที่จะต้องบอกว่าตั้งใจฟังให้ดีๆเลยว่า30ล้านมันเกิดมาจากอะไรมันไม่ได้เกิดมาจากอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยนะมันเกิดมาจาก แรงกดดันเล็กๆที่ไม่รู้จะให้กูทำยังไงแล้วฮะแล้วตอนนั้นตัดสินใจไลฟ์ Facebook
ไลฟ์ก็ผิดผิดถูกถูกที่แบบมันก็ปวดใจเหมือนกันนะว่า
มันไม่ได้ดั่งใจเนาะ
มันไม่ได้ดั่งใจ
แล้ว
ทีนี้เนี่ยเราก็กลัวว่าเวลาเราได้สดมันจะไม่เป็นมืออาชีพ แต่มืออาชีพมันก็ไม่ได้เราไม่พร้อม ก็มันไม่มีทางเลือกครับสรุปก็คือเราไม่ต้องคิดดีกว่า เราตัดสินใจทำเลยดีกว่า ถ้ามัวแต่คิดมันจะช้า
ถ้ามัวแต่รอให้เป็นมืออาชีพก่อนแล้วค่อยทำ
มันไม่มี
คงไม่ได้ทำอ่ะ
มันก็คงไม่เป็นมืออาชีพอะครับเพราะมันไม่มีใครเป็นมืออาชีพตั้งแต่แรก
ใช่ไหม งั้นก็แค่ลุยไป
ก็เริ่มต้นจากการไลฟ์สดคือใช้กระดานหนึ่งอัน
เขียนกระดาน
เขียนครับ บ้านก็เก่าด้วยนะ แบบแต่งตัวก็ไม่สนใจอ่ะก็จะไลฟ์อ่ะเขามีให้หน้าที่ไลฟ์ได้ก็ไลฟ์ไลฟ์ไปโทรศัพท์ก็เก่าๆสักเครื่องหนึ่งก็เอา
จะไลฟ์
ก็ไลฟ์มาเรื่อยๆครับจนสุดท้ายมันก็เริ่มมีคนติดต่อมา
อือฮึ
พอ
เดือนแรกหลังจากที่ได้ไลฟ์เต็มที่มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น ผลงานที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
เดือนแรกเนี่ยรู้สึกพอเริ่มมีคนเริ่มเข้ามาสนใจแล้วก็มีคนสมัครด้วยจริงๆเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นจริงๆเมื่อก่อนการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราเข้าใจว่าเราจะต้องไปบอกคนรู้จักแค่คนที่เรารู้จัก
ฮะ ฮะ
แต่คนที่ไม่รู้จักเนี่ยเราไม่มีโอกาสเข้าหาเขาได้เลยนะเพราะเราเข้าหาเขาไม่ได้นอกจากเขาจะเข้ามาหาเรา
คือก่อนหน้านี้ต้อง list รายชื่อต้องไปหาคนรู้จักก่อนอย่างนี้
ใช่ครับ นี่แหละคือจุดพลิกเลยว่าพอเราเริ่มไลฟ์เสร็จปุ๊บมันจะมีแต่คนที่เราไม่รู้จักและอยู่ต่างจังหวัดเข้ามาหาเรา
ครับ
ก็ปรากฏว่าเราก็สำเร็จในเดือนที่1ละ
มีรายได้เกิดขึ้นเดือนแรกเลยไหม
รายได้เดือนแรกเนี่ยที่รับจากอีดีมเต็มๆเนี่ย 430,000
400,000 นี่คือไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับ
ฮะจากที่มีเงินติดบ้านอยู่100เดียว คือไม่มีอะไรสักอย่างและก็ไม่มีข้ออ้างด้วยไม่พร้อม
ไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่ได้ครับ
ไม่มีเวลา
ไม่
ไม่ทำไม่เป็น ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้
ครับ
ไม่เคยสำเร็จมาก่อนเรื่องพวกนี้ไม่อยู่ในหัวเลย
ไม่อยู่ในหัวเลย
แค่ต้องทำ
ครับ
แล้วเดือนแรกได้มา
430,000
400,000 กว่าบาท
เฮ้ยมันเป็นไปได้ละ ก็เริ่มหนักขึ้นกว่าเดิมเลย ทำแค่นี้เองได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ส่งต่อละเริ่มส่งต่อให้ทีมด้วย
ก็เริ่มส่งต่อให้ทีมเริ่มไปเล่นโซเชียลอื่นบ้างอย่างพวก YouTube อย่างกลุ่ม LINE เชื่อไหมครับว่าไม่เคยประชุม
ครับ
LINE เลยนะตั้งแต่ก่อนเครือข่ายก่อนหน้ามันไม่รู้ว่า
อือฮึ
LINE มันประชุมได้ด้วยเหรอ
<laughs>
ก็ทำมาเดือนประมาณเดือนที่2เนี่ยรายได้ขึ้นมาถึง หลักล้านเลยครับ
เกินฝันเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้
ครับ
มันยืนยันได้หรือยังครับนาทีเนี้ยที่แบบได้เงินล้านจากธุรกิจเครือข่ายแล้วว่าอีกความรู้สึกแรกของเราเมื่อตอนที่เราพยายามหาเงินน่ะเครือข่ายมันใช่จริงๆอือฮึ
เขาถึงบอกว่า ถ้ามันไม่วิกฤตอ่ะโอกาสมันมักจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่มันจะปิดกั้นตัวเราตลอดแต่วันใดที่เราวิกฤตเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสมันมักจะเข้ามา
ซึ่งอยากจะบอกทางผู้ชมนะว่าไม่อยากรอให้ถึงวิกฤตเลย
จริงๆนะครับก็บอกว่าจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างทุกวันเนี่ยที่ผมไปนำเสนอใครก็ตามอ่ะผมคิดว่าคนที่ผมนำเสนอให้เขาอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนเรา
อืม อืม
ถ้าวันนี้เขาปฏิเสธเรานั่นแปลว่าเขายังไม่วิกฤต
ยังไม่เดือดร้อน
แต่เราก็อยากจะบอกเขาว่าแล้วอนาคตคุณล่ะ
อย่ารอให้เดือดร้อนเลยฮะ
บางคนเนี่ยเขายังไม่วิกฤตนะวันนี้เพียงแค่เขาจริงๆเขาวิกฤตละแต่เขาไม่คิดถึงอนาคตเขาว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
แค่จังหวะนั้นเขายังไม่ทำ
คือเขายังไม่เห็นเหมือนเรา
เออแค่นั้นเอง
ถ้าเขาเห็นเหมือนเรายังไงเขาก็ต้องวิ่งเข้ามา
โอเคตอนนี้เริ่มได้แตะต้องเงินหลักล้านละแล้ว ความมั่นคงบริษัทอะยังกลัวใจอยู่ไหมว่ามันจะปิดวันไหน <laughs> จะอะไรไปยังไงตอนไหน
คือจริงๆถ้าถามว่าประสบการณ์เรื่องราวของการปิดของบริษัทนะ
ฮะ
8ค่ายที่ผ่านมาเนี่ยมันก็วัดให้เราเห็นแล้วว่า ปกติบริษัทที่มันจะมีการปิดจริงมันอยู่ได้ไม่เกิน2ปี
ครับ
มันจะเริ่มมีปัญหา
อ่าฮะ
แต่มันก็อยู่ที่ว่าปัญหาเราก็ไม่โทษบริษัทนะแต่เพียงแค่บริษัทที่มันกำลังมีปัญหาเขาจะแก้ไปทางที่ดี หรือแก้ไปทางที่ไม่ดีแต่8ค่ายมันแก้ไปทางที่ไม่ดีเลยคือหมายว่ามันก็จะยอมหยุดไปละ
อืม ครับ
ส่วนสำหรับบริษัทอินดีมอินเตอร์เนี่ยถามว่าเขามีปัญหาไหมมันก็ต้องมีปัญหาเหมือนกันหมด
ก็ มีฮะ
แต่เขาพยายามจะแก้ในสิ่งที่ดีซึ่งเขาทำให้เราเห็นว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะเขาต้องการพัฒนาเขาต้องการเป็นระดับต้นๆของประเทศเอาง่ายๆถ้าเกิดเขาเป็นทหารรบเนี่ยเขาผ่านทุกสมรภูมิมาละ
อือฮึ ฮะ อ่า ผ่านมาหมดแล้ว
มั่นใจครับมั่นใจเต็มร้อยเลย
ทุกวันนี้ก็ยังคงไลฟ์อยู่
ทุกวันนี้ยังไลฟ์อยู่
อืม
ยังทำคลิปสั้นอยู่
ทั้งที่มันก็เป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นไว้เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วยังคงมีการทำอยู่แต่ว่าเพิ่มการทำงานกับทีม
คือทุกวันนี้ต้องบอกว่าด้วยเทคโนโลยีมันเพิ่มขึ้นนะครับมี
ฮะ
หลายๆอย่างที่เราสามารถที่จะเอามาเป็นเครื่องมือเราได้เลย
อืม
ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยยังเรียนรู้ไม่จบเลย มันมีอะไรอีกเยอะที่เราต้องทำถ้าเราทำได้ตรงนี้เราเรียนตรงนี้จบเราเป็นตรงนี้เราจะได้อันนี้ต่อ
โหนี่ที่ผมมองมุมนี้เลยนะถ้าตอนนั้นเนี่ยแค่ไลฟ์ Facebook เป็นแล้วได้เงินหลักล้าน แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าทุกแพลตฟอร์มทุกโซเชียลที่มีแล้วเราทำแบบเดียวกับวันนั้นจะได้เดือนละกันขนาดไหน
ก็ตอนนี้ผมทำแบบนั้นจริงๆนะ
เออ
คืองานของเรามันคือการประชาสัมพันธ์ครับเราไม่ต้องคิดอะไรว่าใครจะเอากับเราไม่เอาแต่เราเชื่ออยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่มีชีวิตเหมือนเราอ่ะ เขาอาจจะไม่ที่เขาไม่มาทำกับเราเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีอาชีพแบบนี้อยู่ด้วย
อืม
หรือว่าเขาอาจจะรู้แต่เขายังไม่เขาไม่เข้าใจ หรือว่าเขาไม่รู้จริงนั่นแหละ
จนถึงวันนี้5 ปีผ่านไป
ครับ
รายได้รวมเกิดขึ้น30กว่าล้านบาท
ครับ
บ้านหลังนั้นโดนยึดไปหรือยัง
ทำอินดีมมาประมาณ3เดือนเราก็ไปปลดหนี้ คือเราปลดหนี้ละก็แปลว่ามันเป็นของเราจริงๆละ
คือโฉนดมาเป็นของตัวเองละ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปซื้ออีก2คูหา
อือฮึ
ก็เป็นอีก3คูหา
ติดกันไหม
ติดกันครับ
ติดกันเลย
ติดกัน
ก็ขยายบ้านตัวเองออกไปถูกไหม
ใช่ครับ
ฮะ
หลังจากนั้นก็รีโนเวทบ้าน เพิ่งเสร็จ
โอ้ทั้งหมดเงินเท่าไหร่วะเนี่ยเป็น 10นะฮะ
ก็ ถ้าเอาจริงๆร่วมทั้งซื้อทั้ง renovate เนี่ยก็ประมาณ10 ล้านนะครับ
เป็น10 ล้านทั้งหมดด้วยเงินสด
ครับ ด้วยเงินสด
จาก
จากอินดีม
อินดีม นี่มันธุรกิจเปลี่ยนชีวิตจริงๆฮะเริ่มจากการไลฟ์เล็กๆของเรา
ครับ ใช่ครับ
ฮะ
เริ่มจากมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ย
มือถือหนึ่งเครื่องแล้วมันก็มาถึงวันนี้ซึ่งมันก็เปลี่ยนชีวิตเราไปหมดเลย
ครับ
ผมว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามีตื่นเต้นแล้วล่ะเฮ้ยมันทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอจะให้เขามั่นใจในธุรกิจที่กำลังจะเริ่มต้นกับธุรกิจเครือข่ายได้บ้างไหมครับ
เอาอันดับแรกก่อนความกลัวของคนที่เข้ามาเนี่ย มันก็ต้องแยกกันเป็นกองนะ
อืม
ระหว่างกลัวของคุณอ่ะอย่างผมเนี่ยผมกลัวที่สุดก็คือบ้านอาจจะถูกยึดรถก็ถูกยึดครอบครัวแตกสลายเพราะไม่มีเงินเนี่ยหรือ
อืม ครับ
ครอบครัวแยกกันเลยนะหรือว่าทะเลาะกันเลยไม่มีกินละ
อือฮึ
อันเนี้ยกับการที่เรากลัวว่าถ้าเกิดเราเข้ามาทำเนี่ยเรากลัวว่าเราจะทำไม่ได้ ทั้งที่เรายังไม่ได้ลองทำเลยอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องแยกเป็นกองดูว่าอันไหนมันจะหนักกว่ากัน
อืม
อย่างผมเนี่ยผมชั่งเรียบร้อยละบ้านรถครอบครัวไม่มีกินเนี่ยอันนี้หนักกว่า ผมก็เลยเลือกมาทำดีกว่าถ้าไม่ทำเนี่ยผมเจอแบบนี้แน่
อืม
ดังนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่ากลยุทธ์มันไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันมีอะไรให้เราได้ทำหรือยัง และไอ้ที่ทำเนี่ยมันตอบโจทย์เราได้ไหม
อืม
อันนี้ยากเพราะบางคนเนี่ยบางคนอาจจะมีความสามารถมากกว่าเรานะ
ครับ
แต่เพียงแค่เขาไม่มีคำว่าโอกาสเท่านั้นเอง
อืมจริง
เขายังไม่รู้ ผมถึงบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตเนี่ยคือโอกาสที่เราได้รู้ได้เห็นอาชีพเพราะว่าอย่างที่เล่ามาตั้งแต่ต้นผมทำมาอาชีพนั้นตั้งหลายอย่างครับ แล้วถ้าเกิดวันนี้ไม่มีใครมาบอกเราล่ะ
อืมอืมอืม
ไม่มีใครแนะนำบริษัทนี้ให้กับเราล่ะเราจะมีวันนี้ได้ยังไงใช่ไหมถึงความสามารถเราจะเยอะ
เมื่อกี้ผมชอบประโยคนี้มากเลยเราไม่รู้หรอกครับว่า แต่ละคนเขาจะมีความสามารถขนาดไหน มีความเป็นไปได้สูงถึงขนาดที่ว่าวันนี้คุณสมัครอินดีม1 เดือนคุณได้เงินหลักล้านก็มีความเป็นไปได้คุณอาจจะชนะพวกเราก็ได้อาจจะชนะคุณโอก็ได้
ครับ
ฮะ แค่คุณยังไม่ได้ทำเฉยๆคุณยังไม่ได้รับโอกาสนั้นไป
ครับ
แต่ว่ากลัวไว้ก่อน
กลัวไว้ก่อน
คุณโอก็เลยแนะนำว่าให้ลองชั่งความกลัวดูว่า คุณกลัวทำไม่ได้กับที่คุณกลัว ไอ้ปัญหาในชีวิตเนี่ยอันไหนมันหนักกว่ากันสุดท้ายครับอยากให้ฝากถึงไม่ว่าจะเป็นสมาชิกอินดีมหรือคนที่กำลังลังเลอยู่ฮะว่าอยากจะเข้ามาเริ่มต้นทำธุรกิจอินดีมตอนนี้
จริงๆเนี่ยเข้ามาทำตอนนี้มันก็ยังไม่สายนะครับเพราะว่าจริงๆบริษัทเราอ่ะอย่างน้อยมันมีอายุ5ปีเนี่ย เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกละ ว่าจะต้องเจอเหมือนผมอีก8ปีอีกเหมือน8ค่ายที่ผ่านมาก็แปลว่าเหลือแค่ตัวเราเข้ามาทำ แล้วถามว่าต้องทำยังไงผมว่าทำทุกอย่างที่เราคิดอะ
อืม
อะไรก็ตามที่เรายังไม่ได้ลองทำอาจจะออฟไลน์ยังไม่เคยออฟไลน์ก็ลองออฟไลน์ดูไม่เคยออนไลน์ก็ลองออนไลน์ดูออนไลน์ก็มีหลายอย่างนะไลฟ์สดโพสต์ Facebook ทำคลิปสั้น
อืม
TikTok ผมว่าจริงๆเรื่องพวกนี้มันอยู่ ในชีวิตประจำวันเราอยู่ละถ้าเกิดว่าวันนี้ผมทำอันนี้ไม่ได้ แต่ทำไมคนคนนี้เขาถึงทำได้
อืม
อันนี้คือข้อคิด พอเราคิดแบบนี้ได้ปุ๊บเฮ้ยมันต้องเป็นไปได้ดิก็เขายังทำได้เลย เราทำไมเราถึงทำไม่ได้แปลว่าเราต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน เราก็แค่ไปปรับไปแก้ แล้วมันก็จะออกมาในรูปแบบของเรา
ทุกวันนี้ก็พร้อมที่จะดูแลทีมงานที่เข้ามากันเยอะแยะมากมาย
ครับ
ครับทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์
คือทุกวันนี้ผมก็เป็นแรงบันดาลใจให้แหละนะครับทั้งสิ่งที่ได้รับมาโดยตรงเนาะเรียกว่าบางทีมันไม่ได้มาจากตัวหนังสือหรอกแต่ผมก็จะได้จากประสบการณ์จริงที่ผมเข้ามาทำดังนั้นเวลาที่ผมอาจจะโพสต์ไปผมอาจจะไลฟ์สดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมเจอมาทั้งหมด
อือฮึ
เพราะผมคิดว่าคนที่ทำยังไงก็ต้องเจอเหมือนกันเจอเรื่องราวการปฏิเสธเจอเรื่องราวของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ก็อยากจะให้มุมมองว่าการถูกปฏิเสธเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราแก้เรื่องราวของการปฏิเสธได้ เราก็จะได้สิ่งที่เราตอบแทนอันยิ่งใหญ่ ก็คือความสำเร็จนั่นแหละ
ครับ แบบที่เราได้รับกันในทุกวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอมากๆเลยครับสำหรับข้อมูลทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็ผู้ชมทุกท่านครับสังเกตไหมครับว่าสำหรับคนผมใช้คำว่าคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยนะที่ไม่ว่าจะเป็นงานไหนไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายความฝันอะไรก็ตามเขาจะมีคำว่าครอบครัวขึ้นมาเป็นหลักเลยแล้วก็พยายามไม่ตีตนไปก่อนไข้ว่าฉันทำมันได้หรือเปล่าแค่อยากจะทดลองทำนะฮะและนี่ก็คือความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับที่จะส่งมอบมาเป็นแรงบันดาลใจส่งมอบไปเป็นเทคนิคและวิธีการทำงานให้เริ่มต้นให้ได้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวในวันที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตคุณโอครับสามารถที่จะสร้างรายได้มากกว่า30ล้านบาทจนได้
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
และนี่แหละครับคือเส้นทางของธุรกิจเครือข่ายที่ใครๆก็สามารถจะทำได้ถ้าคุณมีหัวใจที่เข้มแข็งพอและเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าสปอตไลท์ในครั้งต่อไปอาจจะกำลังส่องไปที่คุณสำหรับวันนี้ผมยศจันทนะเสวีสวัสดีครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันมีอะไรให้เราได้ทำหรือยัง และไอ้ที่ทำเนี่ยมันตอบโจทย์เราได้ไหม
อืม
อันนี้ยากเพราะบางคนเนี่ยบางคนอาจจะมีความสามารถมากกว่าเรานะ
ครับ
แต่เพียงแค่เขาไม่มีคำว่าโอกาสเท่านั้นเอง